ท่านผู้ชมครับเราไม่เสียเวลาแล้วนะฮะเพราะว่าจะแข่งแล้วนะฮะเข้าสู่หน้าเส้นกันที่เรียบร้อยนะครับ เสียงดีครับวันนี้ ไม่พร้อมแต่เสียงดีนะฮะเอาละฮะ สถิติจะเหมือนเดิมหรือไม่สำหรับ track B กับ track A โลแกน track B ชนะไป3คู่ คู่ที่4มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ คู่นี้ครับไม้เบื่อไม้เมาครับเจอกันมาตลอดฮะ พร้อมแล้วครับทั้งสองทีมครับ พร้อมแล้ว เอาไปครับสองทีมก่อนแน่นอนสำหรับเอฟเอสระบุรีครับ แบงค์สระบุรีออกนำดูเล็กน้อยครับตอนนี้ช่างมาจะตามอยู่ยังตามทันหรือไม่ทันครับสำหรับแมวนครปฐมจะตามเอฟสระบุรีทันหรือไม่ทันสระบุรีนครปฐมสระบุรียังนำอยู่สระบุรียังนำอยู่สระบุรีเข้าเส้นชัยครับอ่ะเฮือเฮือเฮือ